อูดข้าวครับมื้อนี้ งานนี่ครับ อันนั้นทีมงานบ้าหนู ทีมงานนะ หมู่เฮ็ดเวียก เอามาอูดหนูครับ เที่ยวละ 500 ครับ นี่บ้าเลยครับนี่ อูดหนูยังบ่ได้อยู่ เป็นได
เออ สิปล่อยมันออกละเดี๋ยวนี้นะ เปิดแม่งกูฮู้โลด
เป็นจั่งใดบาดนี้นะ
ว้าย ดังเลย ดังเลย เปิดแม่งบ่ฮู้โลดแหละ ไล่มันแล่นโลดแหละ
คิดว่า
โอ้ย เป่าหมุนเขามันออกแล้ว
บ่แม่นอันขุดอีสังเด้อ ขุดผู้ครับ เบิ่งเอาผู้ ดังบ่แม่นสิเผาช้าง อูดหนู ฮะ อูดหนูครับ อูดหนู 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 โอ้ ดังไฟยามหนาวเฮ็ดไปแล้ว บ่มีหนูก็ดังไฟผิง
บ่เคยเห็นบ่ แต่ฟืนไม้แดงมันสิอยู่บ่ได้
ฟืนไม้แดง
มันสิอยู่บ่ได้ มันสิออกโลด
โอ้
เปิด เปิดหูเลย
เออ บ่สินั่งท่าให้มันออกมาโลด
เปิดเลย หูใดผู้เปิดหูนั่นก็ได้
เอ้า หูนี่ก็อัดไว้ซื่อ ผด ผู้อูดหนูก็อูด ขนข้าวก็ขนบาดนี้ <laughs> เอาเข้าไป เบิดซุแนวครับ มื้อนี้ มันจะได้กินหยัง ทางใต้เจ้าอัดแล้วบ่ ฮะ แต่ใช่มันออกฮูได้ เอาความคิดเจ้านะ โอ้ แต่ละควันน่ะบ่มีฮะ นี่หากะมา ควันหากะมา ยังว่าเอารถตะปันมาละดุยลงคือมันนี่ ลงรถ เออ ฮะ
โอ้ย ไฟก็บ่ติดอีกแหละ ขี้ร้ายแท้ ไฟก็ได้
ดังไฟก็บ่ติดอีก โอ้ มันแล้วเพราะว่าได้เมียเขมรเพราะว่า เขมรของบ่ดีอีหลีซั่นนี่
คีบหยุมใส่บักกูยักแล้วสิเหลียวเบิ่งหน้า
เป็นได หมานบ่แม่นก็ท่าลุ้นไปนำกันจักหน่อยพุ้นละ สิได้ถ่ายใหม่อยู่ <laughs> ตอนนี้คือสิบ่คือแล้ว
ตอนนี้กำลังสิแล่นออก
คิดว่า
มันไข่บ่ มันไปหากะไป ควันหากะไปนะ มันฮูนี่นะ แต่งขุดมามันอุ่นลงพุ้นนะ
อุ่นดินลงพู้น ดินเขี่ยว่าไงคือตุ่นอุ่นนี่เนาะ อุ่นตันตัวนั้นไว้ ฮูบนหนูไปฮูพุ้นบ่ยักซะ
ไปฮูนั่นบ่
เอาฮูน่ะเจ้าอัดบ่ซะ สองอันฮูขึ้นลอยขึ้นมาเซิงนี่
อัด
เนี่ยมันมาทรงนั้นซะฮูนั่น เจาะหากัน
มาแล้วบาดนี้
เอาลง ค้อง ค้อง ค่ำเด้ ไฮ่นี่ กับข้าวเจ้าเด้
ควันมาแล้วบาดนี้
เปิดมันก็ฮูอ้วน ฮูพุ่นก็เปิดโลด
นี่ ท็อป เสียม นี่ตัวนี้ก็ควันมาอยู่ เบิ่งใกล้ๆ ก่อน ถ้าลุ้น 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 เอ้า ควันตัวนี้เจ้าบ่ได้อัดบ่ตาภาพ ฮูตัวนี้น่ะ
อัดแล้วบ่
อัดคือควันออกอยู่ซะ
พี่ออกแฮง ตั้งแต่ตีมันพุดพุด
มันก็เลยออกแฮงก็ปิดมัน
นี่ตัวนี้ ยามตีล้มอะ เขาควันเขามันพุดพุดออกมา
ยังบ่ได้ยินเสียงหยังอยู่ เงียบ
นี่บ่ปานใด อุ่นอยู่นี่บ่จักตา
เงียบกริบ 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 <laughs> บ่ได้ยินเสียงโคกๆ แคกๆ บ่ได้ยินเสียงโคกๆ แคกๆ อูดๆ อาดๆ บ่ได้ว่าดังอึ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  ตัวนี้ควันบ่มาเลยเว้ยบาดนี้ ตัวนี้ควันบ่มาแล้ว
หนูแล่นแล้ว ผมอ้วนเสาะพี่เด้อ ไปอยู่บ่
นี่มีควันอีกแล้วนี่ นี่ตัวนี้
หนูแล่นเลยว่ะ
บ่มีอีกแล้ว
จังมันหนูแล่นได้ฮูอีก
ของแท้ ของแท้
หมูตีของโพดอีก หมูมากอะ
เดี๋ยวถ้าไปลุ้นกันครับจักหน่อย
นี่แหละมันพวกผ้า
งัวเพิ่นหนาวเลย งัวมันเดี๋ยวหาเจ้าของ
แค่นี้เราก็ว้าว ว้าว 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 เราก็ว่าแหละ ตายแล้วกูแหละ
เดี๋ยวนะ เอาระเบิดใส่บ่
บ่อยบ่ใส่น้ำ
นี่หรือว่าเอาระเบิดถิ่มลงรถบับ
มันซื้อยังไงหมดตู้แล้วจี้แทงลำ
มันก็บ่ออก เลี้ยวมาพี่บ่อ้วนหูน่ะ
หูไปพุ่นเลย
เสาะมา เอามันหมุนรถ ปีหน้าเอารถ